นะครับ อันนี้มีประโยชน์มากเห็นไหมครับ เนี่ยตำแหน่งล้อมันจะบอกเลยสีฟ้าๆเห็นไหมครับ นี่นี่ฮะ มันยังเอียงอยู่นะ เราเอียงอยู่พวงมาลัยตรงเราเชื่อถือไม่ได้ อันนี้มีประโยชน์มาก แล้วก็หมุนกลับมาซะนะครับ อ่า หมุนกลับมาให้มันตรง อันนี้พวงมาลัยตรง ล้อก็ตรงเห็นไหมครับ ล้อก็ตรง แล้วเราก็จะขับออกไปได้เลย อันนี้มีประโยชน์นะ อันนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเถ้าแก่เนี้ยอีซูซุนะครับ รถใหม่ป้ายแดง วันนี้จะพามาดู สิ่งที่เปลี่ยนไปของอีซูซุปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ที่สำคัญเลยที่แบบ ดูแบบเปลี่ยนแปลงแน่นอน และก็เป็นอะไรที่ดูรู้สึกว้าวมากนะ ก็น่าจะเป็นหน้าจอนะครับ ขนาด เจ็ด นิ้ว จากของเดิมนะครับ ขนาด สี่จุดสอง เปลี่ยนมาเป็น เจ็ด นิ้วนะครับ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี หน้าปัดของเรานี่เองนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะว่าตัวนี้มันล้ำสมัยแล้วก็น่าใช้งานขนาดไหน ขอบอกว่าตัวนี้น่าใช้งานมาก มองนี่ออกไป มองเข้าไปนะ โอ้โห นึกว่าเป็นรถแบบรถยุโรปหรูๆเลยนะครับ สำหรับตัวหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ขนาด เจ็ด นิ้วเลยนะ เป็นดิจิตอล แล้วก็เชื่อมต่อกับ หน้าจอ ดี วี ดี ได้ด้วยนะครับ เราไปดูการใช้งานว่าใช้งานกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เถ้าแก่เนี๊ยะจะพาไปดูนะครับ เพื่อนๆติดตามมานะครับ ครับ เรามาดูที่หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตัวใหม่ขนาด เจ็ด นิ้วกันนะครับ โอ้ ตัวนี้เห็นไหมว่าเปิดออกมานี่สวยงามหรูหราเหมือนกับรถยุโรปหรูๆเลยนะสำหรับตัวนี้หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ใหม่ ขนาด เจ็ด นิ้วดูนะครับ ตัวนี้ก็จะด้านข้างตัวนี้นะ ก็จะเป็นเอ่อของ ตัวน้ำมันนะครับ ตัวน้ำมันแล้วก็ตัวข้างบนตัวข้างบนเห็นไหมครับ ที่เป็นจุดๆตรงนี้นี่นะ อันนี้ว่าเราสตาร์ทรถแล้วก็มีความร้อนขึ้นมาปกติก็จะอยู่ที่ประมาณตรงกลางเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นดิจิตอลเห็นไหม <laughs> จะขึ้นมาตามนี้ครับ อันนี้ขีดขึ้นมา ตอนนี้ผมสตาร์ทรถอยู่นะ เงียบใช่ไหม <laughs> อีซูซุก็จะเงียบอยู่ตอนนี้นะ ก็ขึ้นมาขีดหนึ่งละนะขีดหนึ่งตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเข็มไมล์ของถังน้ำมันนะนะครับ ตัวนี้ก็จะมีบอก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ด้านด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นรอบ นี่ครับ ตัวบอกรอบ นะครับ ก็จะสูงสุดอยู่ที่ หกพัน รอบนะครับ หกพัน รอบ ส่วนตรงกลางนี้ก็จะเป็นกิโลนะ ความเร็วที่เราวิ่งนะครับ ความเร็วที่เราวิ่งก็อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โห สูงเลยทีเดียวนะ แล้วก็จะมีขีดขีดตรงนี้เห็นไหมครับ ขีดตรงนี้ นี่นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเข็มไมล์ดิจิตอลนะครับ อ่า ตัวนี้นะ ขึ้นมา ตึ๊ดๆ โอ้โห หรูหรามาก อีซูซุตอนนี้ทำได้หรูหราจริงๆนะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นบอก อ่า เป็น trip A นะ trip A นะเวลาเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ ก็ดูตรงนี้ได้เหมือนเดิมนะ เปลี่ยนก็จะเปลี่ยนตรงนี้ได้เหมือนเดิมนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็เข้าไปที่หมวดเมนูนะฮะ เวลาจะเข้าไปทำรายการก็คือกดตรงนี้เข้าไปนะครับ จะเซตอะไรก็แล้วแต่เซตเป็นศูนย์ปุ๊บเราก็กดค้างไว้นะ หรือว่าไปที่การตั้งค่าแล้วกดเข้าไปแล้วก็ตั้งค่าแต่ละรายการได้ตามนี้เลยนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเดี๋ยวเราจะเลื่อนให้ดูไปตามไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นทิป A นะ ในทิป A บอกอะไรบ้างนะ ในทิป A ก็จะบอกนี่ครับ อ่า ค่าน้ำมันเฉลี่ยนะ กี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ค่าความเร็วเฉลี่ย กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็มี จับเวลาด้วยว่าเราวิ่งมาเนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมง สมมติเราจับเวลานะ ตั้งทริปไปเนี่ยครับ จากนี่ไปโคราชไปบางแสนนะ ไปพัทยาเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ ค่าน้ำมันเฉลี่ยเท่าไหร่ ความเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่ โอ้โห มีบอกเลยนะ มีกี่ทริปเหรอ มีสองทริป นะครับ ก็จะมีทริป A กดไปปุ๊บ ก็จะเป็นทริป B ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็จะเหมือนกัน สามารถบันทึกได้สองทริปเลยนะครับ แล้วก็กดไปที่ทางขวาอีกนะ ทางขวานี่ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยอะไรเงี้ย อัตราเราเหยียบคันเร่งเป็นยังไงครับ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็น้ำมันเฉลี่ยกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะ เดี๋ยวเราเหยียบคันเร่งมันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวผมลองเหยียบให้ดู อ่า มันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาครับ อ่า ก็จะอยู่ว่าเราเหยียบคันเร่งหนักเบาแค่ไหนนะครับ อ่า จะขึ้นมาอย่างนี้นะ <laughs> โอ้โห เทคโนโลยีล้ำสมัยมาก อันนี้ก็จะมี ตั้งแต่รุ่นเดิมแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมาเป็นแบบดิจิตอล แล้วก็ เปิดไปอีกหนึ่งหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการวิ่งนะครับ กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะ แล้วก็ไปอีกหน้าหนึ่ง อันนี้ก็จะเชื่อมกับจอ ดี วี ดี นะครับ เชื่อมจากจอตรงนี้ อันนี้เวลาเปิดเพลงเปิดเพลงเปิดวิทยุอะไรก็จะมาโชว์ที่นี่นะครับ ว่าเราเปิดอะไรบ้างนะทำงานแบบไหนบ้าง อันนี้ก็ยังปิดอยู่นะ <laughs> อันนี้เราปิดอยู่เราไม่ใช้งาน เพราะเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นะครับ ก็ไปอีกนะครับ อ่า อันนี้นี่ อันนี้ที่มาใหม่นะครับ คือองศารถนะครับ ว่ารถจะเอียงไหมนะ เชิดไหมหน้าเชิดบรรทุกเป็นไง หน้าเอียงขนาดไหนกี่องศาองศานะครับ จะมีบอกให้รถตัวไต่ข้างทางอะไรเนี่ยรถเอียงไหมนะครับ ที่สำคัญนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ นี่ ที่สำคัญตรงนี้เลยนะครับ จะเป็นรูปล้อเห็นไหมสีฟ้าๆเนี่ย อันนี้คือตำแหน่งพวงมาลัยนะครับ บางคนนะครับอ่าเห็นพวงมาลัยตรงอย่างนี้แล้วนะครับ แต่ล้อไม่ตรง ล้อไม่ตรงนะ ล้อไม่ตรง บางทีเราไปจอดตามข้างทางเลยเนี่ย เราเลี้ยวเข้านะ บางทีทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เวลาเราขึ้นมาปุ๊บเราก็เหยียบคันเร่งเลย เพราะว่าล้อมันตรงแล้วนะ เรารู้ว่ามันล้อมันตรง เอ้ยไม่ใช่พวงมาลัยเนี่ยมันตรงแล้ว เราก็คิดว่าล้อตรง เราก็ขับออกไปเลย บางทีมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ เพราะว่าล้อเราบางทีมันยังเฉียงอยู่นี่ไง เรา เราหมุนไปเนาะหนึ่งรอบ อ่า <laughs> สมมติหมุนเป็นหนึ่งรอบเนี่ยครับ อ่าพวงมาลัยตรง แต่ล้อล่ะ เห็นไหม เห็นไหมครับล้อล้อไม่ตรงเห็นไหมครับ โอ้โหอันนี้มีประโยชน์มากเลยผมโดนหลายทีนะผมบ่อยมากนะผมขับรถมาบ่อยมากเนี่ยล้อมันจะไม่ตรงเวลาเรามาขึ้นนะขึ้นรถสตาร์ทรถปุ๊บอ้าวพวงมาลัยเราตรงผมก็เหยียบคันเร่งออกไป เคยเกยฟุตบาทมาแล้ว <laughs> เคยเกยฟุตบาทมาแล้วนะแบบขับไปโอ้โหขึ้นฟุตบาทเลยนะครับอันนี้มีประโยชน์มากเห็นไหมครับเนี่ย ตำแหน่งล้อมันจะบอกเลยสีฟ้าๆเห็นไหมครับนี่นี่ฮะ มันยังเอียงอยู่นะเราเอียงอยู่พวงมาลัยตรงเราเชื่อถือไม่ได้อันนี้มีประโยชน์มากแล้วก็หมุนกลับมาซะนะครับอ่า หมุนกลับมาให้มันตรงอันนี้พวงมาลัยตรง ล้อก็ตรงเห็นไหมครับล้อก็ตรงแล้วเราก็จะขับออกไปได้เลยอันนี้มีประโยชน์นะอันนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับนี่ส่วนตรงนี้ก็ยังเชื่อมกับจอได้ด้วยนะครับมาที่จอเห็นไหม เห็นไหมครับเชื่อมกับจอได้ด้วยเห็นไหมครับโอ้โหจากเรามองตรงนี้นะครับบางทีมันไม่ถนัดเจ็ดนิ้วแล้วยังมองไม่ถนัดอย่างผมนี่แก่แล้ว <laughs> แก่แล้วมองตัวหนังสือไม่ค่อยเห็นแล้วก็มามองที่หน้าจอได้เพราะมันลิงก์กันนะครับลิงก์กันนี่เห็นไหมเรากดไปเลย เห็นไหมโอ้โหชัดเลยเห็นไหมครับนี่ อันนี้ก็ เราบอก มุมเอียงนะเนี่ยโอ้โหหน้าเชิดไหมหลังเชิดไหมอันนี้ก็ยัง balance อยู่เป็นเป็นรถเปล่า ส่วนตัวรถเห็นไหมครับ อ่าด้านตรงนะอันนี้ด้านข้างนี้ด้านตรง มีเอียงมีอะไรไหมนะครับเราเกยฟุตบาทไหมนะพื้นที่ระนาบเอียงไหมนะครับอ่าแล้วก็ล้อนะครับล้ออย่างที่บอกนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอ่าปึ๊บเห็นไหมครับ อ่าล้อบิดแล้วเห็นไหม <laughs> ล้อบิดแล้วเห็นไหม เนี่ยเห็นชัดเจนเลยครับอ่าเราจะดูจากหน้าจอนี้ก็ได้นะ อ่าหรือมันดูจากหน้าจอนี้ก็ได้นะครับนี่ล้ออ่าพวงมาลัยตรงเห็นไหมครับ แต่ล้อไม่ตรงเห็นไหมอันนี้มีประโยชน์มากนะครับอันนี้มีประโยชน์มากเลยนะแล้วก็ดูองศารถนะอันนี้องศารถแล้วก็ระบบไฟเห็นไหมครับ เราดูระบบไฟได้ด้วย ว่าการล็อกประตูเป็นอย่างไร ระบบไฟส่องสว่างนะครับลองเข้าไปดูนะครับก็มีการตั้งได้นะครับ ระบบประหยัดไฟแบตเตอรี่นะระบบไฟส่องสว่างหลังดับเครื่องยนต์ Follow me home นะ <laughs> เออใช่ป่ะเออประมาณนั้นก็เนี่ยเราสามารถตั้งได้เปิดปิดได้นะครับเปิดปิดได้จากตัวนี้เลย อันนี้นะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่เกรด Z นะตั้งแต่เกรด Z เลยนี่ครับองศา นะถ้าไปไหนไม่ถูกเราก็มานี่เลยมากดบ้าน กลับบ้าน <laughs> มันก็จะมาที่ระบบเดิมนะครับนี่จะอยู่ที่ข้างๆนะครับ สามารถดูองศารถได้นะโอ้โหชอบตรงนี้แหละ เนี่ยผมชอบตรงนี้นะโอ้โหไอ้นี่ฮะแล้วก็กลับมาให้มันตรงเหมือนเดิม อ่าเนี่ยล้อตรงเหมือนเดิมพวงมาลัยตรงเห็นไหมครับ จอ ดี วี ดี ขนาดเจ็ด เออจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ เริ่มตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไป เกรด Z ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยววันหน้าผมจะพามาดูสำหรับเกรด M แล้วก็เกรด แซด พี นะครับ ที่จะมีระบบ เอ ดี เอ เอส ด้วยนะครับ เพราะว่าเราสามารถปิดระบบ เอ ดี เอ เอส ตรงนี้นะครับ ระบบ เอ ดี เอ เอส ที่อยู่ตรงนี้ เราจะรู้ว่ามันมีระบบปิด เอ ดี เอ เอส ด้วยนะครับ การทำงานตัวใหม่นี้ง่ายง่ายดายมากเลย ขอบอกนะครับ ง่ายมากนะ เราก็ไปเรื่อยๆนะ ไปอีก แล้วก็ไปที่การตั้งค่า การตั้งค่าอย่างที่บอกนะครับ เรากดตรงนี้ค้างไว้นะ กดตรงนี้ค้างไว้ อ่า เราก็เข้าไปที่นี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับ มีโอ้โห ตั้งภาษาได้นะครับ การบำรุงรักษารถเราตั้งระยะได้ ตั้งหมื่นโล ถึงเวลามันก็จะเตือนเลยนะ เราก็จะตั้งลงมานี่ครับ อ่า ตั้งภาษานะ อืม ตั้งภาษาก่อน <laughs> นี่ ปึ๊บ อ่า ครับ เป็นภาษาไทย แล้วกดเข้าไปนะครับ แล้วก็สิ้นสุดนะ จะตั้งอย่างนี้นะครับ ก็จะออกมาที่การตั้งค่าเหมือนเดิม แล้วก็ไปตั้งที่ระบบต่างๆ ตรงนี้ได้นะครับ อ่า นี่ก็คือ จอ เอ็ม ไอ ดี ขนาด เจ็ด นิ้วใหม่นะครับ โอ้โห ใช้งานได้ง่ายมากนะ เชื่อมต่อจาก จอตรงนี้ด้วยนะครับ จอขนาด เจ็ด นิ้วเหมือนกันนะครับ เออ ตัวใหม่จะเป็น แปด นิ้วแล้ว จอขนาด แปด นิ้วนะครับ ลืมไป <laughs> นึกว่าเป็นตัวเก่า ยังจำตัวเก่ามา ก็คือจอ แปด นิ้วนะครับ ก็เชื่อมต่อกันเลย สำหรับจอ เอ็ม ไอ ดี เจ็ด นิ้วก็จะมีเฉพาะรุ่น Z ขึ้นไปนะครับ รุ่น Z ขึ้นไป รุ่น B รุ่น S รุ่น L ก็ยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ ไม่ใช่ เจ็ด นิ้วนะครับ อ่า เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับจอ เอ็ม ไอ ดี ใหม่นะครับ ขนาด เจ็ด นิ้ว โอ้โห ขอบอกว่าอัจฉริยะมาก น่าใช้งานมาก แล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากเลยนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ใช้งานแบบง่ายๆเลยนะครับ ใครก็ใช้งานได้นะครับ แค่มีความรู้นิดหน่อยนะ แล้วก็มองได้ชัดเจน ถ้ามองยังไม่ชัดเจนอีก เราก็สามารถเชื่อมจากจอ ดี วี ดี ได้ด้วย <laughs> โอ้โห ใช้งานนี่ง่ายจริงๆนะครับสำหรับจอรุ่นนี้ เจ็ด นิ้วนะครับ ก็มีตั้งแต่รุ่น Z ขึ้นไป ตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวจะมีเกรด M นะครับ เกรด M ที่มีระบบ เอ ดี เอ เอส ด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูในคลิปหน้านะครับว่าถ้ามีระบบ เอ ดี เอ เอส ด้วยเราจะปิดการทำงานนะครับ ว่าพวกนู้นพวกนี้มีสัญญาณเตือนเรารำคาญเงี้ย เราจะปิดการใช้งานได้ไหม ขอบอกว่า ปิดการใช้งานได้ง่ายมากนะ ง่ายกว่าตัวเดิมอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเถ้าแก่นี้จะมารีวิวให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เถ้าแก่เนี้ยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ จนกว่าจะได้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ เถ้าแก่เนี้ยอีซูซุพระนครสาขารามอินทราครับ